ชาวราศีมังกรนะครับดวงดีๆครึ่งเดือนหลังนะฮะ 16-31 ธันวานะครับมีเรื่องอะไรดีๆบ้างครับยกตัวอย่างครับเรื่องของการเงินนะฮะมีเงินเข้านะฮะแล้วก็ใครค้าขายจะค้าขายดีมีข่าวดีเกี่ยวกับการขยาย ฐานลูกค้านะครับลูกค้าเก่าๆกลับมาแล้วก็มีข่าวดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมีดวงไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับแล้วก็มีดวงไปเที่ยวแน่ใครที่แบบ หลายๆปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปนะฮะดวงไปเที่ยวขึ้นโดดเด่นมากแปลว่า มีโอกาสจะได้ไปที่ที่เราอยากไปนะครับบางทีไปได้ไกลกว่าที่ผ่านมาด้วยหรือว่าไปได้ที่ที่เราอยากไปมานานนะครับเรียกว่าเป็นช่วงดวงเด่นครับมาคราวนี้เจาะมาฮะเป็นพิเศษนิดนึงคือเรื่องของการงานก่อนนะครับนี่มันก็ต้องทำงานก่อนนะฮะดาวการงานครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งภพวินาศนะครับแต่อยู่ในบ้านของดาวพฤหัสแปลว่ามันมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาคุณรีบทำงานหลักๆเลยนะอยู่ๆเดี๋ยวหัวหน้าท่าน โยนงานมาให้หรือว่าให้เราไปทำงานอะไรที่แบบเป็นงานแทรกงานด่วนพอมันจะทำให้งานหลักเราทำไม่ทันนะครับ มันมีโปรแกรมไปเที่ยวมีโปรแกรมทำอะไรก็ตามอยู่ๆก็มาใช้งานทำให้ กลายเป็นตารางงานมันเบียดแน่นเป็นพิเศษต้องระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้ด้วยนะครับฉะนั้นทำอะไรให้รีบทำแล้วข้อต่อมาจะมีการเปลี่ยนแผนงานนะครับ ใครที่ทำงานอยู่ๆเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนการนัดหมายเปลี่ยนแผนนู่นแผนพี่คือมันเป็นจังหวะที่มีโอกาสจะต้องทำงานที่เราไม่เคยได้ทำนะครับนี่ก็เตรียมความพร้อมนิดนึงฮะอยู่ๆให้พักงานนี้ก่อนเพื่อที่จะไปทำงานอื่นอะไรเงี้ยนะครับก็จะเจอเรื่องราวเหล่านี้บ่อยหน่อยนะครับ ผลของงานพอใจครับเป็นที่น่าพอใจแปลว่าอะไรที่คุณทำอยู่เนาะบางคนทำงานฟรีแลนซ์บางคนทำงานราชการบางคนทำงานรัฐวิสาหกิจบางคนทำงานออฟฟิศนะครับผลของงานครึ่งเดือนหลังเป็นที่น่าพอใจมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยนะครับดาวพระศุกร์คือดาวการงานโคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพฤหัสโคจรเป็นเกษตราธิบดีมันเป็นช่วงที่ดวงเด่นในเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนหรือให้โอกาสบางทีอาจจะมีเรื่องการโปรโมตตัวเรานะฮะแล้วก็ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนมาทาบทามให้ไปช่วยงานหรือทำงานอะไรบางอย่างคือมันเป็นความก้าวหน้าที่ เหนื่อยหน่อยนะฮะเพราะว่า งานหลักเราก็มีอยู่ๆมาให้ทำอะไรเพียบเลยฉะนั้นเป็นครึ่งเดือนหลังที่งานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบเคลียร์ให้จบโดยไวแต่ดวงดีนะต่อมาครับเรื่องของการเงินครับหนีงานก็ต้องสัมพันธ์กับเงินเพราะว่าไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียวเงินไม่ให้มันก็กระไรอยู่นะฮะฉะนั้นการเงินมุมดาวมีข่าวดีของการเงินครับมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับหรือว่าเป็นเงินที่เราไม่คิดว่าจะได้แล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วยนะฮะมีโชคฟุกบางทีเดือดร้อนมีคนช่วยสนับสนุนมีคนช่วยแชร์ในค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เราทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วก็การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนประสบความสำเร็จนะครับ รวมถึงนะฮะดาวการเงินคือดาวราหูโคจรอยู่ในตำแหน่ง เรียกว่าเรือนภพพันธุนะฮะแล้วอยู่คู่กับดาวมฤตยูมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว และไปเที่ยวกับคนที่คุณรักนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ไปกับครอบครัวก็ได้ไปกับพรรคพวกคนฝูงไปกับแฟนค่าใช้จ่ายเยอะเลยนะฮะแล้วก็ไประวังป่วยไม่สบายนะฮะคุณดูรายร่างกายดีๆด้วยแล้วก็ถ้าไปนะครับก็ต้องเตรียมเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันสูงกว่าปกตินะฮะก็ประคองเรื่องของเงินทองนิดนึงแล้วกันเนาะและประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับมันมีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องการงานนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เป็นช่วงที่ดวงดีในเรื่องของการจัดการตัวเลขหรือว่าการดำเนินการเรื่องยากๆหรือว่ากำลังจะตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับ ตัดสินใจได้แม่นยำแล้วก็มีฐาน ของความสำเร็จรองรับด้วยนะครับฉะนั้นลุยเต็มที่ได้นะฮะอุปสรรคคือลูกน้องบริวารนะครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการลูกน้องบริวารในช่วงนี้ เหนื่อย ทำอะไรให้หลายๆอย่างเหนื่อยนะครับแล้วอังคารนะฮะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรือนภพปุตตะเขาเรียกเป็นพินุบาทนะฮะฉะนั้นลูกน้องบริวาร ก็มีปัญหานะครับอาจจะทำงานหลุดตกหล่นเสียหายไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานอยู่ๆก็ขาดงานแล้วก็ไม่ได้ทำหรือว่าไม่ได้ร่ำลาอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอยู่ๆก็ลาออกโดยที่ไม่ได้ เอ่ยปากอะไรออกมานะครับฉะนั้นคุณจะเจอเรื่องของบริวารลูกน้องทำให้เราเหนื่อยเป็นพิเศษเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยแล้วก็เตรียมอารมณ์ไว้ด้วยแล้วก็เรื่องของการวางแผนป้องกันนะครับเรื่องที่ลูกน้องบริวารหายไม่อยู่ลาออกไม่ได้บอกหรือทำงานตกหล่นสูญหายทอนเงินผิดอะไรคือมันอะไรจุกจิกเยอะหน่อยนะครับโอเคนะต่อมาเรื่องของความรักครับคนที่โสดนะฮะในช่วงนี้แหละนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดวงเด่นเรื่องของคนโสดนะฮะมีดวงคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาต้องระมัดระวังอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับเจอแบบเจอตอเลยนะฮะเดือดร้อนแน่ถ้าเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วเราต้องชะลอชะลอคือแบบจริงๆให้ขาดนะแต่ว่าเราต้องค่อยๆถอยถอยเลยเดี๋ยวบางทีเขาหึงหวงแล้วเราจะเดือดร้อนนะครับแต่ว่าคนที่ โสดเนี่ยข้อดีคือถ้าไปจีบใครจะจีบติด หรือว่าถ้ามีคนคุยอยู่ด้วยแล้วนะครับมันก็จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้แต่คุณสแกนเขาดีๆนะเขาไม่ได้มีอะไรแอบแฝงคุณอะไรเงี้ยนะคอยดูดีๆแล้วกันนิดนึงเนาะโอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาคนที่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ความรักเด่นหนึ่งบอกนะครับว่าไปไหนมาไหนด้วยกันมีดวงเกี่ยวกับความรัก ที่ จะบอกว่าต้องระวังรักซ้อนเหมือนกันนะต้องเตือนนี่นะว่าดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในเรือนภพวินาศ ระวังรักซ้อนด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ก่อนแล้วก็ประการต่อมาครับ เรื่องของไปอย่างเที่ยวอย่างที่บอกว่าไปเที่ยวด้วยกันค่าใช้จ่ายช่วงครึ่งเดือนหลังนี่เยอะเกี่ยวข้องกับความรักหรือก็คนในครอบครัวนะฮะ ก็ยังโอเคนะผมมองว่าความรักก็โอเคครอบครัวก็ยังดีอยู่แต่ว่าแฟนอาจจะกวนประสาทหรือว่าแฟนอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจในบางเรื่องบ้างนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ระวังงานมีปัญหานะครับงานหลุดตกหล่นหลงลืมนะอันนี้ต้องระวังแล้วก็โปรเจกต์งานหรือจ็อบพิเศษนะครับเนี่ยมันจะสร้างปัญหาอาจจะมีข่าวอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ทำให้เราแบบตื่นตาตื่นใจแล้วตกใจนะฮะใครแบบทำงานหลักโอเคงานหลักไม่เป็นไร แต่ถ้าใครที่มีจ็อบพิเศษแบบเลิกงานต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรนะฮะเป็นจ็อบพิเศษฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้จะมีปัญหาคุณเตรียมแผนสำรองเตรียมสถานที่สำรองแล้วก็อย่าพลาดแล้วมีคนกลั่นแกล้งรังแกหรือว่าพลาดนี่จะมีคนคอยจัดการเราง่ายนะครับเราต้องมีสมาธิในการทำงานเยอะด้วยนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับร้อนในนะฮะแล้วก็ท้องผูกท้องเสียไมเกรนขึ้นครับ ไมเกรนนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของท่านที่ จะบอกว่าอย่างครับเรียกว่าอุบัติเหตุนะครับช่วงนี้นะครับเรื่องของอุบัติเหตุมันโผล่ขึ้นมาเฉยเลยนะครับโทษนะฮะผมว่า ขนตาเข้าตา แล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับมีปัญหาเรื่องของดวงตาครับเอาดวงตาเหมือนกันเลยนะฮะดวงตาแล้วก็เรื่องของภูมิแพ้แล้วก็ปัญหาเรื่องของกระดูกนะครับกระดูกและไขข้อมีปัญหานะครับต้องดูแล เยอะหน่อยนะครับ ต้องระวังนะผมว่าคนที่อยู่ในวัยสวถ้าต้องไปไหนกับลูกหลานนะครับไปเที่ยวหรือต้องเดินขึ้นภูเขาหรือว่าทำอะไรที่แบบเหนื่อยคุณต้อง save ร่างกายเยอะๆนะฮะเดี๋ยวป่วยเพราะการเดินทางด้วยนะครับต้องอย่าทำอะไรที่เหนื่อยเยอะเกินไปเที่ยวได้ แต่ถ้าลูกหลานพาขึ้นบนเขานะเขาวงพระจันทร์นะฮะบันได 4,000 ขั้น อย่าขึ้นนะฮะอันตรายครับต้องไปต้องแบบอยู่ save ร่างกายดีๆแล้วกันนะครับโอเคนะครับต่อมา โอ้โห 4,000 ขั้นเยอะนะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลครับเลขมงคล1739เลขที่ไม่ถูกโฉลกก็เลข0สีที่ถูกโฉลกครับมีสีส้มสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีม่วงครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีดำนะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันจันทร์กับวันพุธวันที่ติดขัดคือวันอังคารนะฮะการทำบุญครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ ค่าน้ำค่าไฟวัดทำบุญซ่อมสร้างศาสนสถานทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงทาน โรงศพนะครับอะไรที่เกี่ยวกับว่า โรงกับโรงเนี่ยคุณทำได้ทำเลยนะทำบุญกับบุพการีทำให้ท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของถ้าใครบริจาคเลือดหรือเครื่องมือแพทย์ได้ก็ควรทำครับและการช่วยเหลือชีวิตสัตว์นะครับจะดีมากๆเลยฮะ แล้วก็ชีวิตเด็กด้วยนะครับถ้ามีบางทีคุณไปเจอตู้หยอดก็หยอดได้นะครับบางทีโอ้จะต้องไปไหนไกลหรือเปล่าที่จะทำบุญสักทีเอาที่คุณสะดวกนะฮะเอาที่คุณสบายใจนะครับ ออนไลน์ได้เลยโอเคครับต่อมาเรื่องของท่านที่ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงนี้ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้ระวังเขาป่วนนะฮะถ้าโหอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายเหลือเกินสร้างปัญหาหรือมีความเดือดร้อนอะไรบางอย่างทำให้เราต้อง รีบเข้าไปช่วยครับช่วงนี้คอยสังเกตเขาดีๆอยู่ใกล้ชิดเขาเยอะหน่อยเขามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่กล้าพูดกับเรานะครับ โอเคนะจะได้แก้ได้ทันนะฮะไม่ใช่เรื่องใหญ่นักแต่ว่าต้องดูแลใกล้ชิดระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของ ท่านที่ ยังเรียนอยู่นะฮะช่วงนี้ดวงเรื่องการเรียนมันจะมีเรียนอะไรเรียกว่า ถูกสั่งงานด่วนหรือว่ามีอะไรที่แบบด่วนปุบปับฉับพลันนะครับแต่ว่านะฮะเป็นการเรียนตามปกติแต่ว่ามีอะไรที่แบบด่วนปุบปับฉับพลันคุณรีบเร่งอาจจะส่งข้อสอบหรือว่าส่งงานหรือว่าทำอะไรต้องรีบเร่งนะครับอย่าล่าช้าเพราะมีอะไรด่วนปุบปับฉับพลันเดี๋ยวจะทำไม่ทันซะนะฮะโดยรวมภาพรวมครับหลายๆอย่างนะครับก็เรียกว่าดีขึ้นมีอะไรที่แบบคำว่าปุบปับฉับพลันเยอะนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็เตรียมแผนสำรองแล้วก็อย่าตื่นตระหนกแล้วก็ใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาแต่โดยรวมผลงานต่างๆนานาดีขึ้นเป็นอย่างที่น่าพอใจครับไปนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ